สวัสดีครับพี่น้องยามแลงแลง มื้อนี้ซื้อเห็ดไคนำเขาเจ้า ห้าสิบบาท คุ้มอยู่ดอกได้กินสองรอบละ แกงเที่ยง
เอ้า
ป่นแลง
เหี้ย
ว่าสิป่นเห็ดไคกับข้าวแลง กำลังจี่อยู่ กำลังย่าง มีแต่ส่ำนี้บ่แม่
อืมแต่ตอนนี้มีแต่ปีกก็เอามาป่นกันตัว เอาหนังไก่บ่มาจี่บ่ซั่น
บ่ หนังเอาไว้มื้ออื่นเช้า รอป้าอุเพิ่นมาเฮ็ดก่อน
เสียบเพิ่นสิมายามใด
จักแหล้ว ปิ้งแห้งแห้งพู้นแหล้ว เครื่องมีอิหยัง ผงชูรส น้ำปู น้ำปลา ส่ำนี้บ่
อืมแต่ไอ้จำนี่
เดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อน
อืมสุกง่าย
บ่ดู๋พริกบ่ได้ ไหม้ เหลืองหว่านเห็ดระโงกว่ะ บ่ดู๋ไปเก็บคือเพิ่นก็ต้องซื้อกินแหล้ว ใกล้แล้วบ่
ว่ามันเป็น
ระวังมันตกลงปล่องนั่นล่ะ
ขนาดยัง ตามยังเป็น
มันยังขาวขาวอยู่ บักพริกเราพอแล้วติ สุกแล้วบ่
สุกแล้วเอามาพริกตำมาพริก
ตำบักพริกแล้วก็บัด เครื่องบ่มีหยังหลายมีบักพริก หัวใจหลัก แต่ขาดบ่ได้คือผงชูรส ร้อนร้อนพอดีเลย เสียงฝนก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
มันมุน
ตำหลายเดี๋ยวมันมุ่น จ่งไว้ให้ท่ายำแหน่ สิบ่ได้ยำมันกินง่ายโพด ใส่ผงชูรส ปลาแดก อันนี้ก็ปลาแดกอ้ายไม้ น้ำปลา ขาดบ่ได้คือซิม
พอแล้ว
แล้วแต่ผู้มักล่ะ มักหวาน มักเค็ม
มีผู้มักเค็ม ใจหลายแซ่บหลาย ตักบนบน
แม่น ตักใส่จาน นี่ล่ะพี่น้อง แนวกินแลงมื้อนี้ ป่นเห็ดไค ห้าสิบบาทพอได้อยากได้กิน มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงบัด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวไก่เด้อครับ ขอบคุณครับ